สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ คิดถึงเหลือเกิน เบิร์ดแชร์ความรู้สึกถึงแตงโมแฟนสาว ผ่านบทเพลงบีบหัวใจ นับเป็นเรื่องที่ยากเกินจะทำใจสำหรับเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมภัทรธิดา ดาราสาวที่จากโลกนี้ไปอย่างกระทันหันและไม่คาดคิด หลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อคืนกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนเจ้าหน้าที่จะพบร่างลอยขึ้นมาเหนือน้ำในอีกสองวันถัดมา ท่ามกลางความรู้สึกเศร้าสะเทือนใจของผู้ที่ติดตามข่าวจนถึงวันนี้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วนับจากวันที่เจอร่างไร้วิญญาณของแตงโมนิดา ในขณะที่เบิร์ดแฟนหนุ่มยังคงเฝ้าคิดถึงแตงโมอยู่ทุกวัน โดยได้โพสต์โมเมนต์ต่างๆที่เคยมีร่วมกันในอดีต ผ่านทาง ไอ จี Story เพื่อส่งความรู้สึกจากหัวใจไปให้แฟนสาวได้รับรู้ ล่าสุดทำเอาบีบหัวใจคนที่กดเข้ามาเจอ เมื่อเบิร์ดได้โพสต์ลงในสตอรี่ ไอ จี เป็นท่อนหนึ่งจากเพลง วันที่เธอไม่อยู่ ของนักร้องหนุ่มตินตินนภาลัย โดยมีเนื้อหาว่า ตั้งแต่วันที่เธอไม่อยู่ ชีวิตก็ดูแปลกไป พยายามฝืนใจ ยอมรับความจริงให้ไหว แต่บางคราวก็ยังน้ำตาเอ่อ พร้อมกับเขียนข้อความกำกับว่า Miss you so much ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ